ในระหว่างวันที่ สามถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ รองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานเปิดนิทรรศการ Thailand Brilliant Land of the Buddha เนื่องในโอกาสครบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยญี่ปุ่น โดยมีนายกฤษยพงศ์สิริปลัดกระทรวงวัฒนธรรม
เป็นเพื่อนที่สนิทรู้จักกันมานาน
นายบรรสารบุญนาคเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว
ไทยคน ว่า
และนายมาชามิเซนิยะ ผู้อำนวยการพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติโตเกียวให้การต้อนรับ โดยการจัดนิทรรศการในครั้งนี้ยังถือเป็นกิจกรรมแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศ โดยกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมได้ให้ยืมโบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุชิ้นเยี่ยม ที่แสดงถึงประวัติศาสตร์ทุกสมัยของประเทศไทย จากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สิบเจ็ด แห่ง และหอสมุดแห่งชาติ จำนวน หนึ่งร้อยสิบหก รายการ มาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติโตเกียว ในระหว่างวันที่ สี่ กรกฎาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ และในเดือนธันวาคม ทางพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติโตเกียว ก็จะมีการหมุนเวียนโบราณวัตถุ ศิลปะของญี่ปุ่น กลับมาจัดแสดงที่ประเทศไทยในช่วงเวลาดังกล่าวด้วย พร้อมกันนี้พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางมาที่เมืองโยโกฮาม่าและได้เยี่ยมชมหอชมเมืองโยโกฮาม่ารอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ณ แลนด์มาร์คทาวเวอร์สกายการ์เด้นที่มีความสูง สองร้อยเก้าสิบหก เมตร เดินทางโดยใช้ลิฟต์ความเร็วสูงขึ้นจุดชมวิวอยู่ที่ชั้น หกสิบเก้า ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สูงเป็นอันดับที่สองของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในวันที่อากาศเปิดจะสามารถเห็นเมืองโตเกียวและภูเขาฟูจิได้อย่างชัดเจน จากนั้นได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ท่าเรือโยโกฮาม่าที่นี่ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ โดยการนำเรือที่เคยใช้งานจริงมาจัดแสดงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน ในระหว่างเรือนี้ได้เคยล่องในทะเลเมื่อกว่า หกสิบ ปีที่ผ่านมา ให้ผู้ที่สนใจสามารถเยี่ยมชม ซึ่งตั้งอย่างถาวรด้านตรงข้าม คือพิพิธภัณฑ์ท่าเรือโยโกฮาม่า โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะแสดงเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของท่าเรือ และความสัมพันธ์ต่อชีวิตประจำวันของประชาชน ในระยะเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีที่ผ่านมา โดยในอดีตสถานที่แห่งนี้เคยเป็นอู่ต่อเรือและท่าเรือ ซึ่งทั้งสองสถานที่ที่ได้เยี่ยมชมในครั้งนี้ จะเห็นได้ว่าประเทศญี่ปุ่นมีการใช้นวัตกรรมทางเทคโนโลยีในการบริหารจัดการพื้นที่และสถานที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพื้นที่ว่างเปล่าไร้ประโยชน์ ให้กลับมาเป็นพื้นที่ที่มีคุณค่า สามารถเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ และเป็นแหล่งเรียนรู้ของประชาชน โดยการจัดนิทรรศการ Thailand Brilliant Land of the Buddha เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่น ที่กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศจัดขึ้น ที่ประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้ ก็เพื่อเป็นการนำเสนอศักยภาพทางวัฒนธรรมของไทย ซึ่งได้รับความชื่นชม และสนใจจากประชาชนชาวญี่ปุ่นอย่างคับคั่ง รวมถึงยังเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น